ค้อนยางค้อนเหล็กสกัดใหญ่ แน่นมากนะทุกคน เคยไปถอดอยู่ ข้างนอกนะครับผม โอ้โห กว่าจะออกได้นะ อันนั้นลูกค้าเขาถอดเองแล้วถอดไม่ได้ทีนี้มันก็โดนแรง แรงบิดก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลย ทำให้ออกนะ แต่นี่ยังไม่เคยโดนขันนะผม ก็จะ แน่นตึกเลยแหละ เอามากดให้พี่ดิ ชูเปียกไหม ชูเปียกไหม เอาขวดน้ำมา ไม่มีไม่ได้เปลี่ยนมา เราก็เคยถอดนะแต่เราได้ถ่ายรูปไว้
เป็นไงล่ะเมียคุมเป็นไงคุมซ่อมเองเป็นไงล่ะ
อันนี้จะมีอันนี้สายสั้นนะสายสั้นไปทางนี้ แต่ที่จริงแล้วเรา เพราะเราก็ต้องเอาตัวนี้ออกไปเลย
มันจะโดนลูกหลง
ทางซ้าย อันนี้เป็นสาย นี่งั้นเอานี่ออกไปก่อน ทางนี้อันตราย จับนะ มันจะดังเงานะ วางลงกัน อ่ะไปเลย อ่ะทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะ
เมื่อวานเนี่ยถ้าผมไม่ได้ไล่ไลน์ของหมู่บ้านที่มีกำลังมีปัญหาอยู่อะผมจะไม่เห็นไลน์ช่างเลยเพราะผมโดนปักหมุดทีหลังอะช่างโทรหาผมเลยนะโทรไลน์อะ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
เออเพราะว่าผมที่ดูเดทไลน์ผมมันเยอะผมไม่ค่อยดูหรอก
ผม อ๋อ
เพราะผมไม่ค่อยได้คุยไลน์เท่าไหร่ อืม
เมื่อคืนผมทักหาคุณพี่ตอน
อืม
สี่ทุ่มเนาะ
สี่
อืม
ก็เลย
ห้าทุ่มแล้วมั้ง
ก็เลยไม่ได้โทรเดี๋ยวคุณพี่นอนอยู่
คืนนอนดึกทำก็เสร็จดึก
โอ้ยผมนอนสว่างเกือบทุกวันแหละนอนเจ็ดแปดโมงหกโมงเช้าอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเผื่อวันจันทร์น่ะผมไม่ได้ทำงานผมจะยิ่งนอนตื่นสายใหญ่เลย แฟนเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยไม่ปลุกว่านัดกับช่างเอาไว้เพราะปลุกทีหนึ่งบ่ายโมง
ค่ะ อ๋อ
เขาจะให้แบบว่ามาเต็มกาแฟเขาจะไปทำงานนะเนี่ยเขารถเพื่อนเขามารับเมื่อกี้เนี่ย
ให้ ให้นอนเต็มที่เลย
อืม
อืมหลาย
เดี๋ยวนะเราจะต้องเอา เดี๋ยวเราดูของใหม่ ของใหม่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราแค่เอามอเตอร์ออก ครับ
อย่างนี้เราก็เก็บเป็นอะไรได้ใช่ไหมเงี้ยช่าง
ทีนี้ ได้ครับผมพวกสายตัวนี้ได้ได้อะไรได้ อันนี้ติดอย่างนี้แต่ทีนี้ อ๋อจำได้แล้ว
ก็ไม่ค่อยดันเท่าไหร่นะ
หืม
มันก็ไม่ค่อยดันเท่าไหร่กองมันนะ
แล้วมาทางนี้
ช่างน้ำมันหก
ซับ ว่า
อืม ไม่รู้
ไม่ขึ้นอ้อมจับจับลูกมันไป จับไว้ เดี๋ยวนะทีนี้ เดี๋ยวคิดก่อนอีกทีนึง ว่าเราถอดตรงนั้นมันก็ไม่ยากขนาดนี้นะ
เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนนี่หมดก็ถอดแค่สองตัวนี้ก็พอ
นี่จะถอดตรงนี้
ถอดแค่ตรงนี้
ลอง เราลองตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้รูมัน แต่ว่าเราก็ต้องถอดตรงนี้นะเดี๋ยว ไม่เป็นไร ถอดที่มันง่ายๆก่อน นี่ไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะ
ตัวละ
ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยเราต้องถอดตรงนี้ อ่ะจับ
ถ่ายรูปไหมเนี่ย เนี่ย
ไม่เป็นไรจำได้ ตัวนี้เขามีมาให้ วันนี้ไม่มีมาให้นะ
ตัวกรองเนี่ยเหรอเออเออเขาไม่มีตัวกรองมาให้มีแต่หมอไอตัวนี้รุ่นเดียว
ทำไมมาไม่ครบ
ต้องใช้ของเดิมเหรอ ก็ต้องล้าง
นี่กองที่แท้จริงมันอยู่ อันนี้แค่กองหยาบมีกองเหลี่ยมอยู่นี่ อ่ะดูนะอันนี้มอเตอร์เราอยู่นี่นะ ทีนี้
นี่กองผ้า
อืมมีกองอยู่ตรง อ่ะไม่เป็นไรปล่อย มีไอ้กองละเอียดก็อยู่ตรงนี้มีกองผ้า
เนี่ยแล้วหมุนก็ใส่ในกองนี้แหละเนี่ยใช่ป่ะ
อืมอยู่ในนี้ ทีนี้เรามาดูของใหม่ให้อะไรมั่ง ตัว ตัวแรงดันไม่มี ตัวนี้ ร้อน ฝาไม่มีให้นะ จะทำหักนะ เดี๋ยว อืมฝาไม่มีให้นะจะทำหักนะ
ทำให้ รถใช้ไม่ได้เลย เขาให้มาก็ให้มาไม่หมด จะใช้ก็ไม่ให้มาเอามาที่ไม่ใช้นะ
มันใช้ได้อยู่ไง ไม่ได้ไหมต้องเอาไขควงใหญ่กว่านี้
อ่าตัวนี้หลุดได้ไงคือมันอยู่ตรงไหน จะรู้ไหมเนี่ยตอนใส่เนี่ย
อืม
จะรู้ไหมเนี่ยตอนใส่เนี่ย
ไม่รู้
มันอยู่ตรงไหนคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยถ่ายรูปถ่ายแต่ภายนอก
อืมแล้วค่อยหา เอาเอา ไขควงใหญ่ นู่นอยู่นู่นเดินเอาไป หนึ่งสอง มีสองอันนะ อ่ะเราเลื่อนไปนะ อ่ะนี่แล้วของใหม่มา ละ ตรงนี้ตรงนี้รู้สึกตรงไหนบ้าง ตรงนี้สวมด้านล่าง เดี๋ยวนะอ้อ เราต้องใช้ body เก่า ต้องใช้ body นี้ อันนี้สวมด้านล่าง อ่ะโอเคออกแล้ว ต้องใช้ body เก่าเนาะ เอออยู่นอก เดี๋ยวนะพี่ดึง
อันนี้มีโอลิงอันนี้ทำไมไม่มีโอลิงอ่ะ
ดึงออกจากตรงนี้ เออแต่มาให้อยู่ในปาร์คเดียวนะ ตรงนี้มีข้อ เสียบ ในนี้
อ่ะแล้วของเก่ามันท่อไปไหนสปริงอ่ะ
หืม
สปริงไปไหน
นี่ไง สปริงใหม่เขาก็มีให้
ของใหม่ก็มีให้
โอริงใหม่ เฮ้ยฝาอยู่นี่เอามั่วแล้วนี่นี่ฝา เอาแล้วอันนี้ก็มีมาให้ด้วยนี่อยู่ตรงไหนทีนี้
อืมให้หมดเลย
เอามียาอันนี้มีวงนี้ด้วยนะ เอางานเข้าแล้วไอ้วงนี้มาจากไหนนะทีนี้ งานเข้าอ้อมแล้วงานเข้าอ้อมแล้ว อันนี้เหรอ เปลี่ยนโอริงก่อน โอริงใหญ่
ไม่ได้จ้ะ
เอ้ยนี่เขามีตรงนี้อ้อม นี่เห็นไหม
นั่นเลยสองวงน่ะ เนี่ยวงใหญ่เนี่ย
อ่ะแกะให้หน่อย แกะวงใหญ่มาก กดโอริงวะ แล้วมันกดโอริง อ่ะเอาเลย ทีนี้อันนี้อยู่ตรงไหน นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเบี่ยงมาไว้ตรงนี้กันนะ อันนี้ของตรงนี้ แล้วก็ ดูทางไหนอ่ะ มีรูไหมไม่มี แต่ทางไหนก็ได้อู้ เดี๋ยวกันเนี้ย อืม อืม เสร็จแล้วทำติ๊กเรา โย ไหลใช่ไหม อ๋อดูแล้ว ก็ใส่ไปพร้อมตัวนี้เลย ใส่ไปพร้อมกันแล้วก็ยัดเข้าไปส่วนตัวนี้
ล้างไม่ได้
เป่าไง มันเป็นยาเฉยๆไม่มีอะไร ก็ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร ใส่ปอกไป ใส่โอริง โอริงแบบนี้ อ่ะทีนี้ แล้วก็ ดัน
ตรงไหมเนี่ย ตรงไหม
ตรง สอง เสร็จแล้ว แล้วก็มาใส่ใน body ปึ๊บ
เขาไม่ให้ปอกตัวนี้มา
เออ ปอกนี่ไงเดี๋ยวนะ นี่ไงปอกนี้ ทำดูนะ โอ้ อะไรวะ
น้ำมันไม่หมดสักที
แล้วอันนี้จะออกไงวะ เอาทิชชู่เช็ดมา ทิชชู่เช็ด อันนี้ อันนี้ขัด อืม เสร็จแล้ว อะไรเก่าทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ท่าไหน เราใส่ท่าไหนล่ะ ก็จะเป็นท่านี้ ถูกต้องไหม อ๋อท่านี้แหละ แต่ว่า ทำไมมันไม่
ได้ มีล้มปะ
คุณพี่เปิดวาล์วข้างล่างกันเดี๋ยวลองไปดู
เปิดวาล์วดู
วาล์วด้านล่าง
สีส้มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมนั่นแหละ
มีลมอยู่ตรงนี้
มีเยอะ
มันเอียงนี่
เดี๋ยวต้องเอียงเยอะ
อ๋อแบบมันเอียง
เสร็จแล้ว
ทำไมปลั๊กไอ้
แต่เขาเปลี่ยนใหม่ไง
นี่ไง
อืม
อ่ะใส่เลยอ่ะ เราไม่ได้ใส่สปริงเหรอ
ใส่
สปริงเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง อ่ะ ยังไม่ได้ใส่สปริง เราคิดว่ามันใส่ที่หลังได้ไง เนี่ยจับไว้นะจับไว้นะ
มันดึงได้แล้วสายมันตึงนะเนี่ย มันเขาต้องใส่ด้วยข้างเดียว
ใส่ให้มันดัน อยู่กับพื้นตลอดไง
อืม
จับเน่จับ ตัวมันดิจับตัวมัน
เดี๋ยวมันจะโดนขูดเนี่ย
อ่ะจับตัวมัน เอาจับให้อยู่ดิ โอ้ โหสปริงตึงมากเลยฮะ
ใช้ของเก่าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลงนะเนี่ย
ใส่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สปริงใส่ฝั่งนี้ เอาเก็บตังค์
ห้าบาท
โอ้นั่นหรอก ไม่ได้แล้วเอา อ่ะดันให้พี่นะ เนี่ยเนี่ยดันนี่ดันนี่
อันนี้มียางแต่อันนู้นไม่มียาง
นี่อยู่ด้านใน อ่ะมีไหนอีก มีที่เปลี่ยนไป โอริง สปริง